เจาะลึก
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะในประเด็นเด็ด7สีวันนี้วันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2550 กลับมาช่วงนี้เราไปดูเรื่องของโรคมะเร็ง ซึ่งถือว่าเป็นภัยเงียบที่คุกคามชีวิตของคนทั่วโลก และยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยนะคะ แต่ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีการรักษาแบบบูรณาการ ระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับเทคนิคการแพทย์แผนจีนทำให้ผู้ป่วยมะเร็งหลายราย มีความหวังและก็หายจากโรคร้ายได้ ติดตามเรื่องนี้กับคุณจิรยุทธ์ปรีชัย รายงานจากเมืองกวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
การฉีดยาคีโมเข้าเส้นเลือดใหญ่เพื่อต้านเซลล์มะเร็งเป็นการรักษาแบบเฉพาะจุดเพื่อสกัดไม่ให้อาหารไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นการหยุดการเจริญเติบโตไม่ให้ลุกลามไปยังจุดอื่นตามร่างกายวิธีการดังกล่าวเป็น1ใน5วิธีการรักษานอกเหนือจากการฝังแร่ไอโอดีนการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดการใช้ความเย็นการอุดหลอดเลือดเฉพาะจุดและการฉายแสงของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวการรักษาลักษณะนี้จะไม่ทำลายเนื้อเยื่อของอวัยวะปกติที่อยู่รอบๆเซลล์มะเร็งและทำให้เกิดบาดแผลขนาดเล็กเฉพาะจุดทำให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้เร็ว
因为癌症是长久以来在人们生活中都是一个很难治疗的病，但是呢，由于现代科学发展很快，现在治疗癌症也有很多新的技术、新的方法，所以现在治疗癌症的治愈率跟以前相比是已经提高了很多很多。其实大部分的癌症是可以治愈的，所以主要是我们的宣传要跟上，告诫这些癌症患者，积极的治疗，很多是可以治好。
ธัญธรยงกุลผู้ป่วยโรคมะเร็งจากจังหวัดขอนแก่นระบุว่าเธอต้องตัดตับทั้งสองข้างทิ้งเมื่อพบก้อนมะเร็งขนาดโตกว่า 14 เซนติเมตรหลังจากเดินทางมารักษาที่นี่พบว่าก้อนมะเร็งลดลงเหลือเพียง 10 เซนติเมตรเช่นเดียวกับอัชราภาสีชาวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งป่วยมะเร็งกล้ามเนื้อและตัดสินใจเดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยความหวังที่จะหายจากโรคร้าย
คือถ้าคิดอะไรไม่ได้ก็คือต้องทำเพื่อลูก อยากกลับไปเลี้ยงลูก
ก็คือนอกจากที่เราต้องต่อสู้กับมะเร็งแล้ว
ค่ะ
ลูกก็ยังเป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งของเรา
ใช่ค่ะครอบครัวทุกคนสำคัญหมด
แม้ปัจจุบันโรคมะเร็งจะมีทางรักษาให้หายขาดได้แต่การดูแลรักษาสุขภาพที่ดีและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตจึงมีส่วนจำเป็นที่จะช่วยยับยั้งไม่ให้เซลล์มะเร็งกลับมาลุกลามร่างกายได้อีกจิรยุทธ์ปรีชัยรายงานจากเมืองกวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน
ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุก SMS ที่ส่งเข้ามา เรากลับมาพบกันใหม่คืนวันพุธ คืนนี้ดิฉันและทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ